สวัสดีครับผมวันนี้ Engineer Review ครับผมจะมารีวิวตัวนี้ครับ ถังพาเลทรองถังสารเคมี ตัวนี้จะเป็นวัสดุพลาสติก ซึ่งออกแบบมาให้สำหรับวางถังสารเคมีนะฮะ ซึ่ง สามารถ วางถังสารเคมีหรือถัง 200 ลิตรเนี่ยได้จำนวน 4 ถัง ในกรณีที่มีการรั่วซึมของสารเคมีเนี่ย ตัวรองรับเนี่ยจะสามารถจุของเหลวได้ประมาณ 250 ลิตร ก็ ประมาณว่ารั่ว 1 ถังได้เต็มๆอ่ะ ก็อุดได้เลย ชิ้นงานตัวนี้จะถูก ออกแบบมาให้เป็น 2 ชิ้นเพื่อ สะดวกกับการทำความสะอาดนะฮะ ตัวนี้ ถอดได้ ทำความสะอาดตัวบนตัวล่าง ตัวนี้ก็ถอดได้เหมือนกัน ซึ่งกรณีที่สารเคมีอยู่ในถาดรองรับแล้วเนี่ย ก็จะมีจุด ในการระบายถังสารเคมีอยู่ตรงมุมนี้ด้วยครับผม ขนาดของ ตัวพาเลทรองถังสารเคมีนี้ก็อยู่ที่ 130 คูณ 130นะส่วนความสูงจากพื้นนี่อยู่ที่ 30 เซนติเมตร สามารถใช้โฟล์คลิฟต์ในการเคลื่อนย้ายได้ ก็งาโฟล์คลิฟต์ก็สอดครับ 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ทั้ง 4 มุมเลย ก็ขอฝาก งานตัวนี้ครับสำหรับโรงงานที่ใช้ สารเคมี ซึ่งผมเชื่อว่า น่าจะเกือบ 100% ของโรงงานทั้งหมดนะใช้สารเคมี จะป้องกันการรั่วซึมกรณีเกิดอัคคีภัยเนี่ยเราทราบว่าถ้าออกเกิดอัคคีภัย แล้ว ไหม้ในของเหลว เราจะไม่สามารถควบคุม ทิศทางของการไหลได้เลย เพราะว่ามันนองไปกับพื้นนะไฟมันก็จะลามไปกับสารเคมีแหละแต่ตัวนี้จะเป็นช่วยได้เยอะมากเหมาะสำหรับโรงงานนะฮะ เป็นอุปกรณ์ safety ที่มีความจำเป็นจริงๆกับโรงงาน ก็ขอฝากผลงานไว้ครับผม ส่วนผม Engineer Review วันนี้ขออนุญาตรีวิวเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ